ทุกครั้งที่เราเลิกกับใครมานะคะ เราก็ต้องรู้ตัวว่า ไม่ใช่เขาผิดกับเรา เราก็ผิดกับเขาเช่นกันนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เราเป็นแฟนกันใหม่ๆ เราก็น่ารักจับจิตจับใจอย่างกับนางฟ้านางสวรรค์ พอเราได้ครอบครองเขามาแล้ว เราก็เปลี่ยนตัวเองเป็นนางยักษ์ขมูผี เป็นผีบ้า คือเราก็ไม่ได้น่ารักเหมือนเดิม ถูกไหมคะ ผู้ชายเขาอยู่กับเราเขาก็อาจจะเบื่อเราก็ได้นะคะ ไม่ใช่เราเบื่อเขาอย่างเดียว อะไรก็แล้วแต่การเลิกรากันครูให้คิดอย่างนี้นะคะ เสมอว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยรักกันนะคะ แล้วเราก็จดจำเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เราเคยรักกันไว้ในหัวใจนะคะ อย่าเอาเรื่องราวที่ไม่ดีอะค่ะ เก็บไว้ในหัวใจเลยนะคะ ฝังทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ก็โยนทิ้งฝังให้ลึกสุดใจไปเลยนะคะ ฝังให้ลึกสุดใจเลยนะคะ เรื่องราวดีๆเท่านั้นที่เราจะให้มันฟูฟ่องในหัวใจของเรานะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าต่อไปข้างหน้ามีความรักดีๆแน่นอนนะคะ เชื่อไหมคะว่า ถ้าคุณนึกถึงแต่เรื่องเลวร้ายของผู้ชายที่คุณเลิกกันมา คุณจะไม่สามารถมองเห็นข้อดีกับผู้ชายอีกกี่คนก็แล้วแต่ที่มาชอบคุณ เพราะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีหรอกมันเหมือนว่ามีกำแพงกั้นหัวใจคุณไว้ หัวใจของคุณมันถูกล็อกไว้อะนะคะ มันไม่สามารถใครที่ทำให้คุณมันปลดปล่อยตัวคุณออกไปได้อะ มันทำให้คุณไม่เข้าใจอะว่าข้างหน้านี้อาจจะเป็นของดีก็ได้ แต่คุณปิดกั้นตัวคุณเองไว้อะนะคะ อันนี้ครูให้คิดอย่างนี้ค่ะ เรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหมดนะคะ กับผู้ชายที่ผ่านมา เอาไปฝังทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ อย่าได้พูดถึงนะคะ พูดถึงแต่ความดีของเขา พูดแต่คุณงามความดีของเขา วันที่เรารู้สึกว่าอยากรับเขาเข้ามาในชีวิต เพราะเขามีอะไรบ้างที่เราต้องการ แล้วเขาให้อะไรบ้างกับสิ่งที่เราอยากได้นะคะ เราถึงรับเขาเข้ามาในชีวิต อันนี้ energy แบบนี้นะคะ จะทำให้คุณน่ะเจอแต่ความรักดีๆ แล้วก็ไม่ใช่ความรักดีๆดีกว่า อย่าครูไม่อยากพูดคำว่าความรักดีๆนะ ความรักเข้ามาในชีวิตคุณไม่หยุดดีกว่า <laughs> นะคะ ความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณไม่หยุด ให้คุณได้เลือก ได้คัดสรร ได้สรรหา ได้วิเคราะห์ ได้อะไรนะคะ มัน คิดว่าถ้ามาแล้วไม่ใช่ก็คือเพื่อนนะคะ ถ้าไม่ใช่แล้วเราจากไปก็ยังมีเพื่อนคนนี้ที่เราเคยรู้จักกัน ถูกไหมคะ แต่ถ้าใช่คนนี้ก็คือคนของเรา คนของหัวใจนะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนเปิดหัวใจตัวเองออกมานะคะ รับนะคะ เรียกว่ารับผู้คนที่จะเข้ามาในชีวิตคนนะคะ อย่าได้กลัวความรักนะคะ เพราะความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ความรักทำให้เรานั้นมีแต่ความสุขนะคะ